กลังรอรารคประเลิ n 5 i i l be the bronze medalist is มิสเตอร์รัตนพลโสวัน from Thailand like to thank m r k เตอร์ค president of Athletic Association of Hong Kong and อควัลิไทยปากดีจากประเทศไทยเลนเบเซเว่นควาไทยปากดีทัศพรวรรณกิจจากประเทศไทยและเลเบอร์เอ็ทัศพรวร ขาปะขาขาปะขานัดโอ้โหไหนวะเนี่ยมาสุดข่าวผมหาไม่เจอรู้ไหมไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจงเจ้าที The bronze medalist is Zhekina Victoria. The silver medalist is Tassaporn Wanakit from Thailand. with the term and the g o p medalist is Miss q w a l i t a i p a t t i from t h a ไปในขั้นความสูงหนึ่ง